ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
ได้ชื่อว่าศาลาสุธรรมา
ต้นสายอยู่นี่แต่ปลายสายอยู่ไกลๆนู่นนะครับนี่
สวนน้อง ก็เลยมาขุดสระโบกขรณี สร้างสวนดอกไม้
นางฟ้าตัวน้อยนะครับนี่
คนมาอาบน้ำแล้ว
<laughs>
ก็สิได้ชมสวนผ่อนคลายประดับประดาด้วยดอกไม้ ชมตกแต่ง แล้วจึงไปเดินทาง
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
สวนนางสุชาดา
<coughs> บ้านแสนสุขนี่เป็นบ้านพิเศษนะครับ
เป็นว่าสามี ของตนเฮ็ดแล้วทำแล้ว
พระเดชพระคุณพระธรรมธิติยานนะครับ
เอื้อยก็เฮ็ดแล้วทำแล้วมาก็สิมีสวนก็เลยบ่สร้างน้ำทำบุญนำหมู่
อดีตเจ้าคณะภาคสิบธรรมยุทธ์นะครับ เป็นลูกหลานบ้านแสนสุขนี้นะครับนี่
มีตั้งแต่ปะแป้งแต่งตัวทาลิปทาปาก
ตั้งชื่อหมู่บ้านให้นะครับ ว่าบ้านแสนสุขนะครับ
ในที่สุดทุกคน
เนื่องจากเป็นถิ่นบุรพาจารย์นะครับที่หลวงปู่มั่นหลวงปู่ฟั่นหลวงปู่เสานะครับ
เห็นแก่ความตายมังคะมาแล้วก็ไปเกิดเป็นท้าวสักกะ
เคยมาเผยแผ่ธรรมะที่นี่นะครับ
ภรรยาอีกสามคนก็ไปเกิด
และก็เป็นถิ่นฐานบ้านเกิดของ
เป็นบริวาร
หลวงปู่ขาวอนาลโยนะครับ
บาทบริจาริกา
พ่อแม่ครูบาอาจารย์นำธรรมะมาเผยแผ่นะครับ
ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์แต่ว่าเหลือน้องน้อยผู้หนึ่ง
ธรรมกรรมฐานนะครับ
คือนางสุชาดา
ก็เลยเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้วัดบ้านเกาบอนะครับ
คนนี้มาเกิดนำหมู่
มีพระภิกษุสงฆ์อยู่ด้วยกันนะครับ
เพราะบ่ได้เฮ็ดบุญร่วมหมู่ไว้ ท้าวสักกะก็เลยมองไป
ร้อยกว่ารูปติดต่อกันมาหลายพรรษาแล้วนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเป็นต้นมานะครับ
ที่อาจารย์สุ โอ้